สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆพอดีมี FC นะครับหลายท่านนะครับทักสอบถามเข้ามาว่า อยากจะดูนะครับคอกไก่คอกผสมพันธุ์ของผม อยากดูพ่อแม่พันธุ์นะครับที่ใช้ผสมพันธุ์กันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าพ่อพันธุ์ของผมนั้นมีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ละตัวก็เพาะผสมอยู่แต่ละหลายที่นะครับ ไม่ได้รวมอยู่ที่จุดเดียวนะครับ แต่อยู่นี่เป็นจุดหลักนะครับ ผมก็คือ ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็มีเจ้าหยกเพชรนะครับ ที่กำลังทำพ่อพันธุ์อยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ากับแม่พันธุ์ตัวหลักๆ ก็จะมีทั้งสาย กุมารทองนะครับ สายดาวทองนะครับ แล้วก็สายเหยี่ยวคอนปอนนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะไปดูข้อผสมพันธุ์ของผมนะครับ ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมการบริหารจัดการพ่อแม่พันธุ์ผมทำยังไง ใช้การผสมพันธุ์แบบไหนนะครับ แล้วก็ดูแลลูกไก่ยังไงครับคลิปนี้ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ จะได้รู้นะครับว่า ข้อผสมพันธุ์นะครับ ที่ผมได้ใช้อยู่นั้นเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ ลูกไก่นั้นเราจะดูแลยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะพาเพื่อนไปดูนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่กดเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะได้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดสาระดีจากผมนะครับ แล้วก็จากทีมงานนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับ อยาก แสดงความคิดเห็นก็สามารถพิมพ์เข้ามาใน ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับ อยากร่วมเข้าไปปรึกษาพูดคุยแบ่งปันสายพันธุ์ก็สามารถกดเข้าไปในกลุ่มไลน์ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะในช่องคอมเมนต์นะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปชมนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็วิธีดูแลวิธีดูแลลูกไก่นะครับ แล้วก็การผสมพันธุ์ของผมนั้นเป็นอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เป็น บริเวณคอกผสมของผมนะฮะ บริเวณนี้ก็จะมีทั้งหมด6ล็อกด้วยกันนะฮะ6ล็อกผสมนะครับ สังเกตได้ว่าด้านบนนี้จะเป็น ส่วนของกรงอนุบาลลูกไก่นะครับผมคอกนี้นะครับความกว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ1เมตร20นะครับ ความยาวอยู่ที่2เมตร แล้วก็สูงเมตร70นะครับ จะใช้สำหรับพ่อแม่ไก่1ตัวนะครับ แล้วก็ ด้านบนก็จะเป็นกรงอนุบาลไปในตัวนะครับ เนี่ย คอกนี้นะแม่ไก่ก็จะแบ่งเป็นคอกละตัวไปเลยนะฮะคอกละตัวแม่นี้จะเป็น แม่ดาวทองนะครับเบอร์140นะครับ ผมจะใช้การผสมพันธุ์แบบ กดผสมเอานะครับ ก็คือจะให้พ่อไก่นะครับ เข้ามาผสมกับแม่ไก่นะครับ วันเว้นวันนะครับ แม่นี้ ก็ไข่มาแล้ว2ฟองนะครับ รังไข่นะรังไข่ผมจะใช้ทรายนะครับ ใช้กระถางนะครับ ใช้กระถางดินเผานะครับ แล้วก็จะใส่ทรายประมาณครึ่งนึงนะครับ ให้แม่ไก่นะครับ ไปไข่แล้วก็ฟักอยู่ในนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นคอกอนุบาลนะครับ ส่วนแม่นี้ก็จะเป็นหยกเพชรนะครับบวกแม่ทองกุมารทองเบอร์280นะครับ นี่ออกมาเนี่ยได้10ตัวนะครับข้อนี้นะครับ ข้อดีนะครับข้อดีก็คือมันบริหารจัดการง่ายนะครับก็คือกรงอนุบาลลูกไก่เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็จะเป็นคอกผสมไปในตัวนะครับ นี่ครับแม่พันธุ์ดาวทองนะครับเบอร์140อันนี้ก็จะเป็น แม่แรกนะครับ ส่วนแม่นี้กำลังฟักไข่อยู่นะฮะก็คือหยกเพชรบวกทองกุมารทองเบอร์775นะกำลังฟักไข่อยู่ในกระถางครับเมื่อฟักไข่ออกเป็นตัวนะออกเป็นตัวเสร็จออกได้ลูกออกมาแล้วก็จะยกขึ้นด้านบนนะครับนี่ครับ ส่วน แม่ไก่เนี่ยผมจะให้เลี้ยงลูกอยู่ประมาณ เดือนครึ่งเลยนะฮะก็คือให้กินนอนเลี้ยงลูกอยู่ในนี้เลยนะครับประมาณเดือนครึ่งนะครับ ดู น้ำแดงๆก็จะเป็นน้ำไบโอ B12 นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปชมใกล้ๆนะ ส่วนแม่นี้ก็เป็นหยกเพชรนะครับบวกเยียสปริง762นะครับ6ตัวจะได้เพิ่มมาหลายตัวเลยครับเพราะไปเข้าตู้ฟักฮะยังไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าตอนมันออกมาแรกๆเนี่ยมันออกมา6ตัวนะแล้วก็ไข่มันยังออกไม่หมด นะไปเอาเข้าตู้ฟักออกมาอีกหลายตัวเลยนะครับ แม่นี้รวมๆ10ได้นะครับ ดูว่า น่ารักมากลูกหยกเพชรพวกนี้ การผสมพันธุ์ของผมก็จะ ผสมวันเว้นวันนะครับใช้วิธีการผสมวันเว้นวันสมมุติว่าวันนี้เราผสมแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องผสมนะครับก็จะผสมในวันถัดไปนะครับส่วนแม่นี้ที่กำลังผสมอยู่ก็จะเป็นหยกเพชรนะครับบวกดาวทองเบอร์141นะครับ สังเกตว่ากรงผสมของผมนะก็ ความกว้างก็ประมาณ 1.20 เมตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ถือว่าแคบเกินไปนะครับมาดูว่าแม่นี้ไข่หรือยังครับ แม่นี้ไข่มา4ฟองนะครับ ส่วนแม่นี้8ตัวกำลังเลี้ยงลูกอยู่นะฮะจะเป็นหยกเพชรนะครับบวก ทองกุมารทองเบอร์256นะครับ จะพาไปชมใกล้ๆชมลูกไก่กันนะชมมันเพลินนะครับ การเลี้ยงลูกไก่ผมจะเลี้ยงอยู่ประมาณเกือบ2เดือนเลยนะครับให้อยู่บนกรงอย่างเดียวนะครับ ให้อยู่บนกรงอย่างเดียวเลยประมาณ2เดือนนะครับ เนี่ย สวยมากชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนชมเพลินๆไปนะฮะ แม่นี้สวยมากนะ หยกเพชรดาวทอง141นะครับอันนี้ก็เป็นกรงที่3นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรงที่4นะครับ ก็เป็นหยกเพชรนะครับบวกแม่ดาวทอง142นะครับ หยกเพชรบวกแม่ดาวทอง142แม่นี้พิเศษนะฮะเป็นแม่ของเจ้าดูลำวงนะครับ แม่ดูลำวงนะครับเป็นแม่แท้ๆเลยนะครับเจ้าดูลำวง ดูลำวงแข้งโหดนะครับ มาดูคอกนี้ครับตัวไหน เยสปริง765ครับ4ตัว โอเคสวยมาก แม่นี้ไข่มาแล้ว3ฟองนะครับ ไปชมต่อไปนะครับ ก็คือคอกผสมมันก็เวลาเราให้อาหารนะมันก็จะให้อาหารง่ายนะครับ ให้ทีเดียวให้ทั้งแม่พันธุ์ด้วย แล้วก็ให้ได้ทั้งลูกไก่ด้วยนะครับ แม่นี้ หยกเพชรบวกแม่ดาวทอง143นะครับ แม่นี้ออกสีเทาสวยงาม แม่นี้ก็ไข่มาแล้วครับ4 ฟองนะ ส่วนด้านบนจะเป็นหยกเพชรเยียคอนปอนนะครับ ดิ้นกันร้องกันเจียวจ้าวเลยครับสวยงามมากนะ ดูลูกหยกเพชรทั้งนั้นเลยนะสีเทาสวย นะครับ อันนี้ก็คือกรงที่5นะครับ ตอนนี้ก็หลักๆก็มีอยู่ประมาณ8แม่นะ นี่ครับตอนนี้ก็แม่เป็นแม่ดาวหาง792ครับกำลังเข้าผสมกับเจ้าหยกเพชร นี่ครับพระเอกของเราครับเจ้าหยกเพชร นี่ครับสุดหล่อสายหยกคีรีนะ หยกเพชร พ่อเขาจะเป็น หยกคีรีมนแดงนะครับส่วนแม่จะเป็นแดงปืนกลปีใหม่โกตีนี่ครับเจ้าหยกเพชร สุดยอดพ่อพันธุ์เบอร์1นะครับตอนนี้ทายขนอยู่นะครับ ตอนนี้แม่นี้ก็ไข่มาประมาณเดี๋ยวดู 4 ฟองนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นหยกเพชรนะครับบวกเยียคอนปอนนะครับ โอเคนะครับผม ส่วนสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านไหนถ้ามีข้อแนะนำนะครับหรือว่า กำลังที่จะ มองหานะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มองหาแบบกรงนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับผมใช้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ work ดีนะครับ ก็คือมันให้อาหารก็เดินเข้าไปทีเดียวก็ได้2กรงเลยนะครับ สำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดนะครับแต่ถ้าใครไม่มีพื้นที่เยอะนะครับก็สามารถ ทำแยกกรงอนุบาลออกมาต่างหากก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้ครับบริหารจัดการง่ายดีนะครับ นี่ครับเจ้าหยกเพชรเนี่ยดูเจียวจ้าวแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆ FC ท่านไหนนะ มีข้อแนะนำอะไรดีๆหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความรู้ก็สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ไปดูคอกผสมพันธุ์ของผมแล้วก็วิธีการดูแลลูกไก่วิธีการผสมพันธุ์นะครับบริหารจัดการอะไรต่างๆนานานะครับผมหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนนะครับยังไม่เข้าใจในจุดไหนหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นตรงส่วนไหนก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดเข้ามาร่วมกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนสาระความรู้กันหรือว่าแลกเปลี่ยนแบ่งปันสายพันธุ์กันก็สามารถกดเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในคอมเมนต์นะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณเพื่อน FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับตอนนี้ช่องของเรามีคนติดตามอยู่ประมาณ 6,000 กว่าคนนะครับแล้วก็สมาชิกในกลุ่มไลน์เนี่ยประมาณ300กว่าท่านนะครับผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับผมไม่คิดว่าจะมีคนติดตามมากขนาดนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อน FC ทุกท่านด้วยนะครับที่กดเข้ามาชมนะครับผมทำคลิปออกมาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อ ใช้ในการพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าใช้ในการที่เราจะ สร้างเหล่าสร้างกอสร้างสายพันธุ์ของเราขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดขาดตกบกพร่องส่วนไหนต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับใครมีข้อแนะนำดีๆอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ